แต่เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเริ่มชุมนุมกันในสองพื้นที่นะครับพื้นที่แรกก็จะเป็นบริเวณท้องสนามหลวงบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ นะครับและอีกพื้นที่หนึ่งก็คือบริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับบริเวณด้านหน้าของร้านแมคโดนัลล์ นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าแมคโดนัลล์นะครับได้มีการรวมตัวกันและตั้งขบวนกันเพื่อที่จะเดินทางมาสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้า โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับท่านผู้กำกับสน.ชนะสงคราม พันเอกสนองได้มีการประกาศแจ้งเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับบริเวณ ริมท้องสนามหลวงด้านหน้าอนุสาวรีย์แม่พระธรณีบีบบีบมวยผม นะครับแจ้งเตือนอย่างที่ท่านโฆษกว่าว่าการชุมนุมในขณะนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบควบคุมโรค นะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลับผลักดันเจ้าหน้าที่นะครับออกจากบริเวณนั้นนะครับมีการโห่ไล่และมีการลุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้อง ต้องถอยร่นออกมาในที่ปลอดภัย สิบแปดนาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการรื้อ สิ่งกีดขวางบริเวณท้องสนามหลวงแนวที่หนึ่งออกจากบริเวณที่ท่านตำรวจได้ตั้งเตือนเอาไว้ นะครับ ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการพยายามนะครับเคลื่อนย้าย แนวสิ่งกีดขวางหรือตู้คอนเทนเนอร์ นะครับมีการใช้ ลวดสลิง นะครับแล้วก็ ร่วมกันนะครับ เคลื่อนย้ายขณะเดียวกันมีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับได้ใช้สิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็น ท่อนเหล็กท่อนไม้ นะครับและ หนังสติ๊ก นะครับลูกแก้วลูกเหล็ก ตลอดจน ระเบิดบางชนิดนะครับโยนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับใช้ทั้งวัตถุระเบิดนะครับและอาวุธต่างๆ ที่ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและก็พยายามที่จะบุกรุกเข้าไป มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกส่วนหนึ่ง นะครับได้ ทำอันตราย นะครับโดยมีการทุบทำลายสิ่งของของทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับม้านั่ง นะครับแล้วก็แผงเหล็ก นะครับแล้วก็นำวัตถุดังกล่าวนะครับมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาการอยู่ในบริเวณนั้น นะครับคนคนนี้
คนนี้ทำอะไรยังไงครับ
เนี่ยครับคือมือระเบิดที่ขว้างระเบิดใส่เส้นตำรวจนะครับจำนวน หลายลูกมากนะครับ และพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนใครมีเบาะแส นะครับถึงบุคคลคนนี้นะครับขอให้แจ้งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลทราบนะครับแจ้งให้กองบังคับการสืบสวน สอบสวนกองบังคับการกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือท่านผู้กำกับสน.ชนะสงครามได้ครับ
ตามคลิปที่ปรากฏที่มีการใส่หมวกคล้ายหน่วยงานหนึ่งนะครับมีการถืออาวุธปืนตรงนี้มีการ
ใช่ครับแล้วก็ถือคล้ายๆอาวุธปืนครับ
เป็นเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมครับผม
อยู่ในส่วนผู้ชุมนุมครับ
แล้วทีนี้หลักเกณฑ์ในการประเมินการใช้กระสุนยาง ตรงนี้นะตำรวจมีการใช้หลักเกณฑ์หรือการประเมินสถานการณ์หรือการมีการสั่งการยังไงบ้างนะครับเพราะว่าในเมื่อวานนี้มีในส่วนของสื่อเองได้ได้ได้โดนลูกหลงตรงนี้ครับในส่วนของตำรวจจะดำเนินการยังไงครับ
ครับก็ในส่วนนี้นะครับเอ่อ เราได้ กำชับนะครับการใช้ เครื่องมือในการควบคุมฝูงชน นะครับให้เป็นไปตามระบบเป็นตามระเบียบนะครับมีการประกาศเตือน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน นะครับและแพทย์อาสาให้ออกจากพื้นที่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังอาจจะมีพี่น้องสื่อมวลชนที่ยังออกไม่ทัน นะครับและอาจจะโดนลูกหลงในช่วงชุลมุนในในส่วนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านรับทราบแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะไปเยี่ยม นะครับ
อย่างขออนุญาตอย่างเมื่อวานครับมี